ตอนนี้เพาะเมล็ดพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น เหลืองปณียธร แล้วก็ชะมะเลียงเทศไอ้ชะมะเลียงลูกยาวๆที่เป็นเม็ดๆยาวๆนะ ได้พอสมควรอ่ะนะ งอกแล้ว เอาลงถุงดำแล้วแหละแต่ที่ยังไม่ได้ลงถุงดำก็คือที่หลายๆคนอยากได้นั่นแหละก็คือ คูณขาวยังไม่งอกนะแค่แยะแต่ยังไม่งอกส่วนด้านอื่นๆก็จะมีอากาเว่ อากาเว่แบบเนี้ยน่าจะ ใช้การได้แล้วนะ อากาเว่ เอ่อเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าป่านสอนนารายณ์ อันนี้เอามาจากเกษตรอำเภอบางบานหมายถึงว่าเอาต้นเล็กๆอ่ะ ที่หลังของเกษตรอำเภอบางบานเนี่ยมันออกดอกพอดีก็เลย มันร่วงที่พื้นเต็มไปหมดเสียดายก็เลยเก็บมากะว่าจะมาปลูกไว้ประมาณริมริมถนนน่ะ แทนรั้วนั่นแหละ แล้วก็จะมี ตะลิงปิง มะยมแดง ไอ้มะยมแดงเนี่ยก็คือ คล้ายๆกับ มาดันเออลูกมันเขาเรียกว่ามาแป๊บอะแต่ตอนเนี้ยไปอ่านในเน็ตเขาบอกว่ามันมีต้นตัวผู้ตัวเมียอันเนี้ยเพาะไว้ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวผู้ตัวเมีย เพราะว่าก็ได้มาก็เพาะไว้ มีไม่กี่ต้นหรอกนะ ก็จะมีเหลือง เชียงราย ต้นเหลืองเชียงรายอันนี้ก็เอา อ่าอันนี้เอาเมล็ดพันธุ์มาจาก มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมันร่วงๆก็หยิบหยิบเก็บเก็บมานั่นแหละ ได้มีสักสี่ห้าต้นเท่านั้นแหละ ก็เท่าที่รอดนะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น ส้มโอ ส้มโอ ขาวแตงกวา ก็รอดได้แค่นี้แหละก็ เขาเรียกเพาะไปเรื่อย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแต่กะว่าเดี๋ยวถ้าฝนลงเมื่อไหร่เนี่ย จะเอาลงไปปลูกจะปลูกไว้ใกล้ๆกับถนนนั่นแหละเผื่อใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วอยากกินก็เด็ดกินได้เลย ไม่ได้หวงส่วนพวกไม้อื่นๆก็พยายามจะทำมันนะ เพราะว่า อย่างว่าแหละ กล้าไม้อ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเม็ด เราไม่ได้ซื้อเม็ดมาเลยอันเนี้ยไม่ได้ซื้อเม็ดมาเลยเลยสักบาทหนึ่งนะก็ไปที่ไหนเจอก็เก็บมาหยิบมา ไม่ได้ขโมยนะ <laughs> มันร่วงอยู่กับพื้นบางอันนะมาจากกองขยะด้วยซ้ำเดี๋ยวไปดูกันว่าอะไรที่เอามาจากกองขยะ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยดูนะ ละออฟาร์ม